ตามธรรมดาถ้าจิตมีสมาธิสูงขึ้นสีของพระพุทธรูปจะกลาย จะเป็นสีเขียวสีแดงสีขาวถ้าจากสีเหลืองก็เหลืองอ่อน อ่อนลงไปอ่อนลงไปในที่สุดก็เป็นสีขาว จากสีขาวก็เริ่มเป็นสีใส ถ้าใสสะอาดที่สุด ถือว่าเวลานั้นอารมณ์เป็นฌานสี เหมือนกับแก้วใส ต่อไปถ้าที่แก้วภาพรูปแก้วใสสะอาดที่สุดก็เป็นแพรวกาเป็นระยับตอนนี้เป็นอารมณ์วิปัสสนาญาณถ้าจะถามว่าการเจริญแบบนี้เป็นสมถะภาวนาจะเป็นวิปัสสนาญาณได้ยังไงก็ต้องตอบว่าการหาเนี่ยต้องมีพร้อมกันทั้งสามอย่าง ทั้งศีลทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา หรือที่เรียกว่าทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ศีลมีความสำคัญ ตัวสมถะก็คือตัวสมาธิ